คุณรู้ไหมว่าไผ่แต่ละชนิดมีอายุขัยของการเบ่งบานที่ต่างกัน ไผ่ทุกต้นมีรหัสเวลาใน DNA ของตัวเอง ไม่ว่าจะปลูกที่ไหนในโลก เมื่อถึงเวลาเดียวกัน มันจะออกดอกพร้อมกัน นี่คือความลับที่เรียกว่า นาฬิกาชีวภาพของไผ่ หรือ Genetic Clock ลำดับอายุการออกดอกของไผ่ 1. ไผ่ตง อายุรอบออกดอกราว 100 ปี ออกดอกเพียงครั้งเดียวก่อนจากไป ทิ้งเมล็ดไว้ให้รุ่นใหม่ 2. ไผ่ซางหม่น ประมาณ 60-70 ปี เมื่อบานพร้อมกันทั่วป่า เหง้าเก่าจะสลาย เปิดทางให้หน่อใหม่งอกขึ้น 3. ไผ่หก ราว 60 ปี บางกอรอดชีวิตหลังออกดอก เป็นการปรับตัวเพื่อคงเผ่าพันธุ์ 4. ไผ่สีสุก ราว 40-50 ปี ไม่ออกดอกพร้อมกันทุกต้น บางต้นบาน บางต้นยังเขียวอยู่ 5. ไผ่ป่าหนาม ประมาณ 40 ปี เมื่อบานพร้อมกันในป่าใหญ่ มักตายพร้อมกันทั้งผืน 6. ไผ่รวก 35-45 ปี เหง้าตายหลังติดเมล็ด 7. ไผ่บง 30-40 ปี เมล็ดงอกได้ยาก ต้องอาศัยการแตกหน่อ 8. ไผ่กิมซุง รอบชีวิตใกล้เคียงไผ่ตง ราว 70-100 ปี ธรรมชาติไม่เร่งรีบ ทุกสิ่งมีจังหวะชีวิตของตัวเอง ธรรมชาติจึงรักษาสมดุลเสมอ เพื่อความยั่งยืน